เอ้ย โอ้ โอ้โห ตรงโค้งนะครับ โค้งแรกเฮาก็ต้องได้ลง เพราะว่าโค้งมันยังแบบ โค้งมันยังลึกอยู่นะครับ ถ้าบ่อนใดลึกๆ นะครับ รถแทบจะไม่ไป โอ้ ถ้าได้สามพานคงจะดีนะครับ แต่บ่รู้ว่าแรงกำลังรถมันจะพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจักรเก่าแฮง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ ท้องทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็อัปเดตรถไถนานะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ สิพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งนำกันนะครับ ตั้งแต่มาจาก กทม. ก็อยู่กับไฮ่กับนาเลยนะครับ กะพอดีวันก่อนนะครับ กะพอดีผมถ่ายนี่ไปนะครับ นาผมพื้นที่ตรงนี้นะครับ พี่ๆ FC ก็คอมเมนต์มาหลายนะครับ ผมก็ได้ข้อมูลมาคร่าวๆ นะครับ ตรงที่เบิกใหม่นะครับ ก็ประมาณ 3 เฮกตาร์นะครับ กับ 10 กว่าไร่นะครับ สวัสดีน้องแบงค์ <laughs> วันนี้ก็มากับลูกชายนะครับ สองคน ไถนาสองคนคือเก่านะครับ เมื่อวานนะครับ มีน้องชายมาช่วย มาแบงค์ปะ ลงไปนา ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เลี้ยงงัวนะครับ ยังบ่ทันจะปลูกต้นไม้ไว้กินหมากอะไร ยังบ่ทันปลูกนะครับ ก็เอาไว้เลี้ยงงัวก่อนนะครับ เพราะว่างัวอยู่เฮือนนะครับ ก็สิเอามาปล่อยนี่ บาดเพิ่นดำนาเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เฮาก็จะได้มาปล่อยตรงนี้ แบงค์ไปเอากุบให้พ่อก่อนแบงค์ ลืมกุบ มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ นะครับ ตรงนี้ก็ลงบ่ได้นะครับ รถไถ ไฮ่แบบนี้นะครับ ประมาณเจ็ดไฮ่นะครับ ที่เป็นไฮ่แบบนี้นะครับ เกือบเท่าๆ กันหมดนะครับ เจ็ดไฮ่เกือบเท่าๆ กันหมด ตอนนั้นนะครับ ผมก็บอกพี่ๆ ไปนะครับ ว่าจ้างเพิ่นบุกเบิกนะครับ 75,000 กะถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ 10 กว่าไร่นะครับ กะราคากะปกติทั่วไปนะครับ สำหรับพี่ๆ FC หลายคนคอมเมนต์นะครับ สำหรับหนองนะครับ ดูว่ามันแคบๆ นะครับ ตอนนั้นบอกว่า 10 คูณ 12 ที่จริงแล้วพ่อตาผมบอกว่านะครับ หนองข้างบนนู่นนะครับนะ มัน 20 คูณ 22 <laughs> นี่ครับ รถไถนาติดหล่ม โอ้ยนะครับ มันหนักอันนี้แหละนี่นะครับพี่ๆ รถไถนาใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่านาเพิ่งปรับเนื้อที่ใหม่ ขอนไม้ก็บ่ทันเอาออกนะครับ วันนี้นะครับกะจะพาพี่ๆ ไถนาให้ชมนะครับ รถไถนาของไทยเด้อนะครับ RT 90 เก้าแรงนะครับ วันก่อนนะครับ พี่ๆ FC ก็บอกให้ผมเอาอันนี้ออก เอาข่างมันออกนี่นะครับ ก็เลยเอาออกให้นะครับ ที่ว่ามันเป็นกง เพิ่นบอกว่ามันฟรี เดี๋ยวมันจะบ่แรงนะครับ ติดหล่ม <laughs> ถ้าแบบนี้ลูกบอกเลยเหนื่อยนะครับ ถ้าติดหล่มบ่อยๆ คนไถนะครับ ไปเบิ่งนำกันไถนา อันนี้ก็คือนะครับ ผมก็นะครับ เก็บเอาคำดูถูกนะครับ มาเป็นแรงผลักดันนะครับ ไผอยากเว้าแนวใดก็ซ่างนะครับ ไถนาแล้วผมก็ไปหาทำงานกรุงเทพฯ เหมือนเดิมนะครับ ไปหาเงินก่อนนะครับ ขนาดแฟนผมนะครับ ภรรยาผมยังไม่ได้มาเลยนะครับ เพราะว่ามาแต่ผมคนเดียวนะครับ เพิ่นก็ขาดงานบ่ได้ ผมก็ลาเถ้าแก่นะครับ จักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพิ่นก็ลาได้ ถ้าลาทั้งแฟนทั้งผมมันก็ลายากแน่นะครับ งานก็ เพิ่นก็อาจสิขาดงานเพิ่นไป ก็ลาได้คนเดียว ก็มาคนเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าบ่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ มาเอาน้องแบงค์ไป กทม. มื้อนี้ก็ให้น้องแบงค์เป็นมือกล้องให้เหมือนเดิมนะครับ บ่รู้ว่าจะสวยงามขนาดไหน เอ้า แบงค์ จับกล้องให้พ่อ เคยใช้เครื่องอยู่บ้านนะครับ เป็นของโกลเด้นโบแบบนี้นะครับ แบบมันเปลืองน้ำมันกว่านี้นะครับ สองเท่าเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดกว่า ไถงานนะ ว่ามันสิขึ้นบ่ สิแรงขนาดไหนเลย โอ้ ติดหล่ม ผมฮ้อนแดด ผมก็ไปก่อนแล้ว มันติดหล่มเมื่อกี้ เอ้ย โอ้ โอ้โห เบิ่งครับพี่ๆ โอ้ มันกับ มันบางบ่อนมันก็โนน มันบ่เข้าอะครับ ผมก็ต้องได้มาปรับอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะไปไถทางที่มันอ่อนก่อนนะครับ ตรงแข็งแล้วมาปรับไถใหม่ มันแข็งมากนะครับ พื้นตรงนี้ เพราะว่าเพิ่นดุดลงไปถึงดินดาก หรือว่าดินเหนียว ผมจะมาไถตัวอ่อนก่อนนะครับ ตัวแข็งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวปรับอีกรอบ นี่ครับ รถไถนาของไทยเขาคนนิยมกันนะครับ ที่นี่ไม่ต้องหลบแดดเลย อ๋อ หลบแดดได้ โอ้ โอ้ สุดยอด กำลังตีเบาๆ ครับ เพราะว่าเราเปิดหน้าแรก ผมก็ปรับไปปรับมานะครับ เมื่อใดแข็งก็ต้องไปปรับไถลงใหม่ ไถตัวอ่อนให้หมดก่อน นี่ครับ มันอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ เพิ่นก็เอาฝุ่นมาใส่ พ่อตาผมเอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่นคอก เป็นรถใหญ่หนึ่งพุ้นละไฮ่นี่ เพราะมันแดดนะครับ แดดมาก นะครับ ไถง่าย ง่ายมาก อีก ถ้าไถแล้วนะครับ พ่อตาผมก็จะหว่านข้าวนะครับ หว่านเอานะครับ ถ้าดำบ่ไหวนะครับ มันหลายท่งอยู่นะครับ แล้วก็หลายพื้นที่ตรงนี้ก็หลายอยู่นะครับ 10 กว่าไร่ เบิ่งครับ โอ้ แต่ว่าดินนะครับ ก็เป็นตาข้าวสิงามอยู่นะครับ แน่ รถติดหล่ม ตรงโค้งนะครับ โค้งแรกเฮาก็ต้องได้ลง เพราะว่าโค้งมันยังแบบ โค้งมันยังใกล้ โค้งไกลๆ จั่งได้ ไป ขึ้นไปอยู่ฮ่ม นี่ครับ มันก็โอเคนะครับ โอ้ ยังไปได้แบบสบายมาก กับงาน DIY พ่อตาเป็น ผมเป็นคนทำนะครับ เข้าลึกอยู่นะครับ ถ้าบ่อนใดลึกๆ นะครับ รถแทบจะไม่ไป โอ้ ถ้าได้สามผานคงจะดีนะครับ แต่บ่รู้ว่าแรงกำลังรถมันจะพอหรือเปล่าครับ เพราะว่าจักร 9 แฮง เดี๋ยวนี้นะครับ รุ่นใหม่เขาใส่ 14 แฮงแล้ว 14 หรือว่า 10 รุ่นก็ 12 นะครับ นี่คือบ่ได้ลงนะครับ โค้งนี่คือบ่ได้ลงเลย โค้งมันใหญ่แล้ว แดด โอ้ย ไฮ่ที่ไถแล้ว นั่นนะครับพี่ๆ อันนี้คือมันติดกับห้วยนะครับ เป็นห้วยเป็นแดน อีกฝั่งก็เป็นนาชาวบ้านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็อัปเดตให้พี่ๆ รับชมส่ำนี้นะครับ ก็เห็นได้ว่านะครับ ตรงนี้นะครับ รถไถนาไถข้างนั้นนะครับ มันแข็งนะครับ มันไถบ่เข้า เดี๋ยวจะไปปรับไถใหม่นะครับ เพราะว่าปรับตัวอ่อนก่อน ผมก็อัปเดตให้พี่ๆ รับชมส่ำนี้นะครับ สำหรับคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะครับ ผมบ่ค่อยซีเรียสนะครับ เก็บมาเป็นแรงผลักดันนะครับ ไม่สนใจ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ